ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง เพราะสอนจึงเข้าใจ และก็ไม่เป็นเวร ที่สุดก็ผ่าน จึงให้ละชั่วสร้างบุญกุศล ทำจิตให้ผ่องใส คือภาวนาแม่นๆ ระวังตะครุบเงา ทำให้มีความต่อเนื่อง น้อยก็ทำมากก็ทำ พระศาสดาท่านไม่ทรงสรรเสริญ ความหยุดอยู่ในกุศลธรรมทั้งหลาย ดังที่พระมหาชนก ท่านได้ทรงว่ายน้ำ ในมหาสมุทรกว้างใหญ่ ซึ่งเปรียบได้กับวัฏฏะ เพราะเป็นความพอเพียงของบุญกุศล จึงพบนางมณีเมขลา อุปมาได้สมถวิปัสสนา นางมณีเมขลา อุ้มพระมหาชนก พาเหาะขึ้นพ้นจากน้ำ นำพาเข้าหาฝั่ง เปียกพ้นไปจากบาป บรรลุพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี เมื่อถึงฝั่ง อุปมาถึงฝั่งอันเกษม นั่นคือแดนพระนิพพาน